หลายคนสงสัยว่า สายพานลำเลียง ควรซื้อขาดไปเลย หรือเช่าจะคุ้มกว่ากัน วันนี้เรามีข้อมูลเปรียบเทียบแบบชัดๆ ให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ กรณีที่ซื้อสายพาน ข้อดีคือ เหมาะกับการใช้งานต่อเนื่องระยะยาว สามารถปรับแต่งให้ตรงกับงานจริงได้ 100%ถือเป็นสินทรัพย์ของบริษัท เพิ่มมูลค่าในระยะยาว ข้อเสียคือ ต้องลงทุนก้อนใหญ่ตั้งแต่แรก มีค่าใช้จ่ายซ่อมบำรุงและอะไหล่ตามมา โดยการเลือกซื้อจะเหมาะกับบริษัทที่ใช้งานต่อเนื่อง และพร้อมลงทุนเพื่อความคุ้มค่าในระยะยาว กรณีที่เช่าสายพาน ข้อดีคือ ใช้งบเริ่มต้นน้อย ประหยัด cash flow ไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแล มีทีมบริการจัดการให้ เหมาะกับงานโปรเจกต์ชั่วคราว งานทดลอง หรือ peak season ข้อเสียคือ ไม่สามารถ custom ได้เต็มที่เหมือนซื้อ แต่ถ้าใช้ต่อเนื่องยาวนาน ค่าเช่าอาจสูงกว่าซื้อ โดยถ้าเลือกเช่าจะเหมาะกับงานยังที่ไม่แน่นอน หรือเพื่อใช้ชั่วคราว สรุปคือ ถ้าต้องใช้งานยาวนานต่อเนื่อง การเลือกซื้อจะคุ้มกว่า แต่ถ้าใช้งานเป็นครั้งคราว หรือยังไม่มั่นใจ การเช่าจะตอบโจทย์กว่า หากท่านมีคำถาม หรืออยากปรึกษาเรื่องอะไหล่สายพานลำเลียง ปรึกษาเราได้ที่ EazyConveyor Fast and Flexible เร็วทันใจ ปรับได้ง่ายทุกความต้องการ